คำชมมาเราอ่านแล้วเราก็ใจฟูคำติมาเราก็มองว่าในอนาคตเราจะปรับแก้ไขยังไงได้บ้าง ขอโทษแฟนๆนิยายทุกคนด้วย ไม่รู้จะพูดยังไงเลย แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆสำหรับความหวังดีให้กับพวกเราอะไรเงี้ยหนูกับพี่เก้าก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้เต็มที่ที่สุดแฟนละครพรชีวันขอบคุณมากจริงๆที่รักพวกเราไม่แบบพอพูดถึงแฟนๆแล้วมันแบบมันอินเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขา support เราจริงๆ อย่าจี้หนูมันมาง่าย ได้
เรียกว่าสุดกลั้นน้ำตาไว้ต้องปล่อยไหลออกมา เพราะนางเอกสาวพีพีบุญปรีดี ซึ้งความรักของแฟนคลับที่มอบให้ แม้ว่าจะมีดราม่าควันหลงละครพรชีวัน เรื่องสุดท้ายในละครชุดดวงใจเทวพรหมที่จบไปแล้วแต่ยังถูกวิจารณ์ไม่จบ ด้วยเหตุบทละครไม่สมเหตุสมผล คาแรคเตอร์พระเอกนางเอกไม่ตรงกับนิยาย แถมบทของคู่รองยังออกมาเด่นกว่าคู่นางเอกพีพีกับพระเอกเก้านพเก้าจนทำแฟนๆบ่นผิดหวังไปตามๆกัน ล่าสุดได้เจอสาวพีพีในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญ ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ เจ้าตัวเผยว่าตนมีหน้าที่แค่แสดง และทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว ส่วนอื่นไม่สามารถชี้แจงแทนได้ แต่ก็ขอโทษทุกฝ่ายหากทำให้ผิดหวัง เธอกับเก้าก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดทั้งนี้ในช่วงท้ายการให้สัมภาษณ์สื่อ สาวพีพีได้กล่าวขอบคุณเหล่าแฟนคลับ ซึ่งพูดไปน้ำตาคลอไปด้วย จนหลังจบการให้สัมภาษณ์ก็ถึงกับร้องไห้ออกมา และรู้สึกอายมากที่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะเป็นคนอ่อนไหวมากๆ เวลาที่พูดถึงแฟนๆนั่นเอง
ดีใจที่ แฟนๆให้การตอบรับแล้วก็ให้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ มีทั้งชมมีทั้งติอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับฟัง feedback ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เอามาดูเพื่อที่จะเหมือนพัฒนาต่อไป แต่ว่าในบางส่วนหรือบางอย่างที่เราก็ไม่ได้อยู่ใน part ของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดยาก <laughs> พีก็มองว่าณเวลานั้นพีก็ทำหน้าที่พีให้เต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็สุดท้ายผลมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เป็นเหมือนเป็นบทเรียน แล้วก็เป็นเหมือนคุณครูสอนเราให้ในงานต่อๆไป แล้วก็ต้องตระหนักมากขึ้นคิดมากขึ้น แล้วก็วางแผนการทำงานมากขึ้น ก็น้อมรับทั้งคำชมแล้วก็คำติเลยค่ะ เพราะว่าคำชมมาเราอ่านแล้วเราก็ใจฟูแล้วก็ยินดี แต่ว่าพอมีคำติมาเราก็รับรู้แล้วเราก็มองว่าในอนาคตเราจะปรับแก้ไขยังไงได้บ้าง เพราะว่า อะไรที่มันทำไปแล้วบางอย่างมันก็แบบเราย้อนเวลากลับไปแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันว่าแบบมันเกิดมาจากอะไรบ้างแล้วคนดูแต่ละกลุ่มรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรารับฟังแล้วเรารับรู้หมดเลย แล้วเราก็น้อมรับทุกคำติชมจริง
แฉในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่
ๆค่ะ สำหรับตัวพีแล้วพี่อะไม่กล้าตอบแล้วก็ไม่กล้าชี้แจงใน part ของส่วนอื่น ไม่ว่าจะ production หรือว่าบทอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง ทั้งผู้เขียนบท ผู้เขียนนิยาย production แล้วก็ดีใจที่แฟนๆ แบบติชมมาเพื่อที่ให้เรารับรู้แล้วเราก็พร้อมที่จะแก้ไขในงานต่อๆไป ตัวนิยายอ่ะยังไม่ได้อ่านเลยค่ะยอมรับเลยว่าพิมไม่ได้อ่านเพราะว่าพอไปถึงเหมือนผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าแบบว่าให้ดูตามบทเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะมาลง detail ในตามบทละครมากกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบแฟนๆเขาคาดหวังกันมากแล้วเป็นเรื่อง
รู้ค่ะรู้เลยเพราะว่าแบบแฟนๆให้การตอบรับแบบดีมากแล้วคือทุกคนก็เหมือนแบบบอกว่าแบบรอดูนิยายเล่มนี้แล้วก็เป็นนิยายที่แบบขายดีมากๆตอนพรชีวันเนี้ยคือทุกเรื่องขายดีหมดเลยรวมถึงพรชีวันด้วยพี่ก็รู้สึกว่าโหมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆสำหรับละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดค่ะ
แฟนบทนิยายเขาก็ผิดหวัง
โอ้ยก็ต้องขอโทษแฟนๆนิยายทุกคนด้วยถ้าสมมติว่าแบบ ละครแบบออกมาอาจจะไม่ได้แบบ ตามความที่แบบคาดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยของทุกคนพี่ก็อยากจะขอโทษแทนผู้จัดแทน ผู้เขียนบททุกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็เสียดายถึงความน่ารักของเก้ากับพีพีที่แบบมันน่าจะฟินจิ้นได้มากกว่านี้
โอ้ <laughs> โอ้ยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆสำหรับ ความหวังดีให้กับพวกเราอะไรเงี้ยหนูกับพี่เก้าก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แฟนละครเขาบอกว่าคู่เราที่เป็นคู่หลักโดนเหมือนแบบปรับ
ลองแบบ
ลดจนเหมือนแบบ
เด่นทักเราอะไร
เออ
อ๋อ
เรารู้สึก
อืม
ไง
หน่อยหน่อยไหม
ถามว่านอยไหมหรอตัวพีเองพีก็ไม่ได้นอยมั้งคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าละครทุกเรื่องที่พีเล่นอย่างเงี้ยพีก็ค่อนข้างเคารพในตัวละครแล้วก็ตัวบทที่พีได้รับมาอย่างเงี้ยเพราะว่าพีอยู่ใน part ของนักแสดงพีก็จะโฟกัสแค่ว่าบทของพีมันมีส่วนไหนบ้างเขาเรียกว่าอะไรอะหนูอาจจะไม่ได้เล่นเต็มตัวตั้งแต่เรื่องแรกมาเลยทำให้หนูไม่ได้ไปโฟกัสหมดว่า ตัวบทพีจะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พีจะโฟกัสแค่ว่าตัวละครที่พีเล่นเนี่ยเขาเติบโตมายังไงเขาทำอะไรบ้างเขาดำเนินตัวเองไปในทางรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกเรื่องแหละเนาะมันก็จะมีในส่วนที่เราทั้งถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจแต่สำหรับตัวพีแล้วก็มองว่ามันก็เต็มที่ที่สุดณเวลานั้นแล้วค่ะ
ตอนพิเศษมามันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
อ๋อ ที่เป็นละครสั้นตึกเตยเหรอคะ <laughs> ก็ เรารู้สึกว่าเราอยาก ต่อยอดหรือว่าเสริมเพิ่มเติมอะไรให้กับละครพรชีวันอีกสักนิดอีกสักหน่อย แล้วก็รวมถึงแฟนๆทุกคนน่ารักมากคือหนูต้องขอบคุณแฟนๆนิยาย แล้วก็แฟนๆละครช่องสามมากจริงๆที่คอยให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ละครยังไม่ทันได้ on เลยจนละคร on ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ แล้วไม่ว่าจะมีแบบ ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ย มีทั้งคำติและคำชม แฟนๆ ก็รอดูจนถึงตอนจบอย่างเงี้ย ซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบหนูอยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนพิเศษ สักหน่อยอะไร
อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจ
เออ
อันเนี้ยหนูไม่รับรู้เลยในส่วนนี้ว่าเหตุผลที่เขาสร้างตรงนี้ขึ้นมาเป็นเพราะเรื่องดราม่าด้วยหรือเปล่า แต่สำหรับหนูที่เหมือนแบบมีละครสั้นตึกเตยขึ้นมาเพราะสำหรับตัวหนูนะหนูรู้สึกว่าอยากจะแทนคำขอบคุณให้กับแฟนๆที่ให้การตอบรับเรามาตั้งแต่ละครยังไม่ on นะคะจนดูจนจบแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้อะไรกลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นแบบตอนสั้นๆแต่แฟนๆก็บอกว่านี่คือคุณสรุตกับชีวันผู้ปกป้อง
เออ
ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจจริงๆ เพราะว่าตอนเล่นก็สนุกกับตอนเล่นรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ ว้าวนี่มันก็แบบนอกเหนือจากบทละครที่พี่อ่านมันก็มีการต่อยอดไปถึง part การแต่งงานการมีลูกกันแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบ happy ending จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของ ตัวละครละกัน เพราะหนูก็เชื่อว่าทั้งคุณสรุตแล้วก็ชีวันแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยถ้าในนิยายเขายังคงใช้ชีวิตเขายังดำเนินชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ
คู่เราจะมีละครเรื่องที่สองต่อไหมคะมีแผนหรือยัง
คู่อีกไหมเออ
ก็ฝากผู้จัดนายทุนนะคะ ช่วยพิจารณาคู่เราสองคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังคิวได้อยู่ค่ะก็อยากจะฝากถึงแฟนๆละครพรชีวันทั้งในแฟนๆนิยาย แล้วก็แฟนๆละครด้วยว่าแบบ พี่อยากจะขอบคุณมากจริงๆที่รักพวกเรา support พวกเราเสมอมาไม่ว่าจะแบบเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะมีอะไรขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบทุกคนแบบน่ารักจริงๆ ไม่มีคำว่าอะไรเลยนอกจากแบบขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าหนูทำอะไรได้หนูก็อยากจะตอบแทนออกไปด้วยผลงานที่หนูตั้งใจที่จะทำให้แฟนๆได้รับชมกันต่อไป ฝากแฟนๆละครทุกท่านนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับละครผลงานอื่นๆที่กำลังจะตามมาค่ะ ได้
อย่าหรอก
<laughs> ค่ะ
อย่าน้ำตาคลอ
อะไรนะ
น้ำตาคลอทำไม
ไม่แบบพอพูดถึงแฟนๆแล้วมันแบบมันอินเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขา support เราจริงๆ อย่าจี้หนูมันมาง่าย
ร้องไห้อย่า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 
ใช่
ไม่ได้แกล้งนะ
ใช่เพราะว่าแบบแฟนๆแบบน่ารักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปซับน้ำตาก่อนเร็ว
ได้ หนูขอโทษ หนูฝากเข้าแอปแต่งน้ำตาให้หนูด้วย
เอาน้ำตาออกให้หน่อย